สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดถึง Walking Dead กันต่อนั่นเอง ในตอนนี้นั้น Walking Dead ได้เดินทางมาถึง part ที่ 21 กันแล้ว เดินทางกันมาไกลมากๆแล้วนะครับ เกิน 20 part กันแล้ว ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟัง part ที่ 21 กันนี้เองนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดูตอนเก่าๆเนี่ย กดกลับไปดูตอนนี้เลยนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมนั้นจะดูตอนปัจจุบันไม่รู้เรื่อง ให้เวลากดกลับไปดูก่อน 3 2 1 ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมนั้นรับชมเหตุการณ์กันมาหมดแล้ว และในตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ มาเริ่มฟังเหตุการณ์ Walking Dead ใน part ที่ 21 กันเลยดีกว่า ในตอนนี้ดักลาสหัวหน้าชุมชนนั้นได้เข้าทะเลาะกับฮีทหนึ่งในสมาชิกชุมชนนั่นเอง ฮีทฉันขอโทษนะที่ฉันระเบิดอารมณ์ใส่นายไปน่ะ ฉันขอโทษจริงๆ แต่คือฉันบอกนายไปไม่รู้กี่รอบแล้วว่าอย่าพูดถึงเรื่องนี้ ฉันพูดเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วนะ เอาเถอะว่าแต่คือฉันไม่ค่อยสบายใจเรื่องที่คุณเอาสมาชิกใหม่เพิ่มมาเยอะๆแบบนี้เลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะที่พวกเขามากันเยอะขนาดนี้ ถ้าพวกเขาไม่พอใจเราเนี่ย คุณไม่คิดบ้างหรอว่าพวกเขาน่ะจะมาจัดการเราเอง แหมใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งคิดมากไปเลย พวกเขาน่ะเป็นคนดีขนาดนี้ เรามอบสิ่งดีๆให้กับพวกเขาเนี่ยพวกเขาคงไม่ทำอะไรเราหรอก อีกอย่างหนึ่งชาวบ้านก็คงช่วยสอดส่องให้เราด้วยแหละ ไม่ต้องไปคิดมากหรอกเดี๋ยวฉันไปก่อนละกัน ดักลานั้นได้เดินออกไปพร้อมกับตัดบทสนทนานี้ลง เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ฝั่งของเด็กๆที่กำลังเล่นด้วยกันอยู่นี่เอง ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับหนูน้อยคาของเรานั้นจะมีปัญหากับเด็กเพื่อนบ้านซะแล้ว เดี๋ยวฉันไปฟ้องพ่อเลยนะ จะไปฟ้องที่ไหนก็ไปไป เด็กๆหยุดก่อนเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยเขาจะมาขอดูปืนผมนะพ่อแต่ผมไม่ให้เขาเลยผลักผม ผมก็เลยผลักเขากลับ ก็จริงนะลูกที่ลูกไม่ควรให้ใครดูปืนเนี่ยแต่ถ้าว่าลูกก็ไม่ควรไปผลักเขานะเขาขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะก็ได้ครับพ่อ นายฉันขอโทษนะที่ผลักนายล้มนะอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันไปฟ้องพ่อของฉันแน่ เด็กที่คาวมีเรื่องด้วยนั้นจะไม่ยอมคาวนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นเองดักลาก็ได้เดินเข้ามาไกล่เกลี่ยสถานการณ์ทุกคนทุกอย่างโอเคไหมเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับแค่เด็กทะเลาะกันเฉยๆน่ะลิกฉันมีเรื่องต้องบอกนายอีกเรื่องน่ะคือเราต้องขอเก็บอาวุธพวกนายเอาไว้ได้ไหมฉันไม่รู้เลยว่าเด็กคนนี้ก็มีอาวุธพกอยู่เหมือนกันที่แห่งนี้เราไม่อนุญาตให้ใครพกอาวุธเข้ามาน่ะในเวลาต่อมานี่เองนะครับเด็กคนนั้นก็วิ่งไปฟ้องพ่อพร้อมนำพ่อของเขามาไหนใครทำลูกฉันใจเย็นลงก่อนนะคุณแค่เด็กทะเลาะกันไม่เห็นมีอะไรมากเลยลิกนั้นต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมอยู่สักพักนึงเลยกว่าพ่อของเด็กนั้นจะสงบสติอารมณ์ลงและหลังจากที่เหตุการณ์นั้นกลับไปอยู่ในสภาวะปกติดักลาสก็ได้พาพวกของลิกนั้นไปเดินชมรอบชุมชนนะครับทุกคนที่นี่คือคลังเก็บอาวุธนะเราทุกคนเนี่ยต้องเอาอาวุธเก็บไว้ที่นี่แต่ทุกคนคงต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะเราไม่ได้จะยึดอาวุธของพวกคุณเอาไว้เราแค่นำมาเก็บไว้ที่นี่กรรมสิทธิ์ทุกอย่างนั้นยังคงเป็นของคุณอยู่ตราบเท่าที่อยู่ในรั้วนี้นั้นมันจะถูกเก็บไว้ที่นี่แต่ถ้าคุณออกไปนั้นคุณสามารถนำมันออกไปได้ตลอดซึ่งหลังจากที่เก็บอาวุธไปเก็บอาวุธมานะครับมิโชนั้นก็ขอเป็นกรณียกเว้นฉันขอเก็บดาบของฉันไว้เองนะคือมันมีคุณค่าทางจิตใจนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่นำมันออกมาใช้แค่แขวนไว้บนผนังเฉยๆและดูเหมือนว่าดักลานั้นก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจากนั้นพวกเขาก็เดินทัวร์ต่อไปจนถึงบ้านที่อยู่หลังสุดท้าย เนี่ยบ้าน3หลังที่ว่างอยู่พวกคุณจะอยู่หลังไหนก็ได้นะมันอาจจะยังไม่ค่อยพอแต่ไม่เป็นไรหรอกอยู่กันไปก่อนเดี๋ยวพอเราขยายพื้นที่เสร็จเนี่ยคุณก็จะได้บ้านใหม่เป็นบ้านส่วนตัวสักทีและในเวลาต่อมาทุกคนนั้นก็จัดสรรปันส่วนสิ่งต่างๆกันเสร็จแล้วทุกคนก็ออกมาร่าเริงกันใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับผมดูเหมือนว่าในตอนนี้กลุ่มของลิกนั้นจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะมีลิกกับอับบราฮัมนะครับที่ยังไม่ค่อยตายใจกับเรื่องนี้มันอาจจะมีอะไรชอบมาพากลอยู่ก็ได้เราควรระวังตัวเอาไว้ซึ่งในคืนนั้นเองนะครับจู่ๆก็ได้มีเสียงดังขึ้นลิกนั้นตกใจมากและรีบวิ่งลงมาทันทีปรากฏว่าดักลานั้นเดินทางมาหาลิกที่บ้านครับผมไม่ได้มีอะไรจะบอกคุณหรอกนะขอโทษที่มารบกวนคือแค่จะมาบอกว่าพรุ่งนี้เราจะมีงานฮาโลวีนกันน่ะแล้วนี่พวกคุณนอนรวมกันเหรอเป็นไอเดียที่ฉลาดมากเลยนะถ้าเราไม่ดีกับพวกคุณเนี่ยพวกคุณคงสามารถรับมือกับพวกเราได้แหมช่างเป็นไอเดียที่หลักแหลมมากๆเลยนะแต่เอาเถอะผมไปนอนต่อละกันราตรีสวัสดิ์นะทุกคนจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปในวันรุ่งขึ้นนะครับในตอนนี้ที่ชุมชนแห่งนี้มีงานฮาโลวีนจัดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าหนูน้อยคาวนั้นจะไม่สนุกกับกิจกรรมนี้เอาซะเลยคาวลูกเป็นอะไรไปนะลูกไม่สนุกกับกิจกรรมนี้งั้นเหรอพ่อผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะกิจกรรมนี้มันไร้สาระมากเลยทุกคนมาแต่งแฟนซีอะไรเต็มกันหมดก็ไม่รู้เนี่ยมันบ้าพวกนี้มันบ้าไปแล้วพวกมันทำเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นน่ะพ่อคิดดูสิพวกนี้มันเสแสร้งทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่เรื่องจริงข่าวลูกใจเย็นลงก่อนสิในตอนนี้น่ะเราไม่ต้องกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วนะในตอนนี้เราได้ชีวิตของเรากลับคืนมาแล้วไงพ่อฟังผมนะแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจากที่นี่ไปล่ะเราจะไม่อ่อนแองั้นเหรอเราจะไม่เคยชินกับความสบายงั้นเหรอพ่อผมยังไม่อยากตายนะถ้าพวกเราต้องออกจากที่นี่นะพวกเราควรจะตื่นตัวเข้าไว้เมื่อลิกได้ฟังความคิดของคาวไปเนี่ยเขาก็รู้สึกช็อกไปสักพักหนึ่งเลยเอาเถอะลูกไม่เป็นไรหรอกไปกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวพ่อพาไปส่งที่บ้านและหลังจากที่ลิกนั้นส่งข่าวเสร็จเรียบร้อยนี้เองเขาก็ได้เข้ามาคุยกับดักลาสและหลังจากที่พวกเขานั้นคุยกันเป็นเวลานานนี้เองพวกเขาก็ตัดสินใจได้นะครับผมพวกเขาจะให้แอนเดียนั้นรับตำแหน่งคนเฝ้าระวังจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาในช่วงกลางคืนนะครับลิกนั้นได้ออกมาคุยกับแอนเดียซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นลิกจะดูชอบเมืองนี้มากๆเลยแต่ถ้าว่าคนอื่นๆนั้นยังคงติดใจกับเมืองนี้อยู่มันดูดีเกินไปนะลิกเนี่ยถ้าวันหนึ่งมันพังลงเนี่ยเราจะทำยังไงกันล่ะถ้าพวกเขาไม่ให้เราอยู่ที่นี่แล้วบ้านะแอนเดียพวกเขาให้เราอยู่อยู่แล้วล่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้าพวกเขาไม่ให้เราอยู่เนี่ยเราจะยึดที่แห่งนี้เองซะเลยผมพูดจริงๆนะไม่ได้กวนลิกหยุดก่อนนะดูนั่นสิอะไรงั้นเหรออ้าวนั่นมันดักลานี่นะดักลาได้โผล่มาช่วงกลางคืนอีกแล้วขอโทษทีนะทุกคนผมไม่ใช่คนแบบนี้หรอกแต่แค่ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับแอนเดียสักหน่อยนะแอนเดียคุณช่วยมาคุยกับผมได้ไหมได้สิมีอะไรให้ฉันช่วยงั้นเหรอคือแอนเดียผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณนะคือผมรู้สึกเหงาเหลือเกินนะคือการแต่งงานของผมเนี่ยมันทำไปเพราะว่าการสัมพันธ์ทางการเมืองนะมันไม่ใช่เกี่ยวกับความรักหรอกคือผมนะอ้างว้างเหลือเกินผมอยากให้มีใครมาเติมเต็มชีวิตผมบ้าง ดักลาสนะพยายามจะม่อแอนเดียนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สำเร็จฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่สนใจนะความสัมพันธ์นี้ฉันยังไม่ขอรับไว้แล้วกันนะขอโทษด้วยแอนเดียนั้นได้ปฏิเสธดักลาสไปนะครับจากนั้นเธอก็เดินกลับมาที่บ้านจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปในเช้าวันรุ่งขึ้นในตอนนี้ทุกคนนั้นได้เดินออกมาสูดอากาศกันซึ่งในตอนที่พวกเขาเดินเล่นกันนี้เองนะครับพวกเขาก็ได้รู้ข่าวว่าจะมีงานเลี้ยงจัดขึ้นในคืนนี้และดูเหมือนว่ากลุ่มของลิกนั้นจะตกลงใจที่จะไปร่วมกันนะครับแต่ทว่าเมื่อเหตุการณ์ตัดมาช่วงเย็นนี้เองงานเลี้ยงได้เริ่มต้นขึ้นกลุ่มของลิกนั้นก็เดินทางไปตามนัดนะครับแต่ดูเหมือนว่าเรื่องงานเลี้ยงนั้นจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิสภาพจิตใจของคนในกลุ่มลิกนั้นไม่เหมือนกับคนปกติพวกเขาเจอเหตุการณ์อะไรมามากมายพวกเขานั้นไม่เคยชินกับการใช้ชีวิตแบบปกติเอาซะเลยและดูเหมือนว่ากลุ่มของลิกนั้นจะไม่ค่อยอินกับงานเลี้ยงมากนะครับผมพวกเขาค่อยทยอยกลับไปกันทีละคนทีละคนในตอนที่ทุกคนนั้นแยกย้ายกลับมากันนี่เองนะครับลิกนั้นก็ได้เข้ามาคุยกับเกนเข้าเกนฉันมีอะไรจะบอกนายนะฉันต้องการให้นายเข้าไปนำอาวุธของพวกเราออกมาฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะคิดยังไงแต่เพื่อความปลอดภัยของพวกเราแล้วสถานที่นี้มันสำคัญกับพวกเราแล้วในตอนนี้นายต้องเข้าไปเอาปืนออกมาให้พวกเรานะในตอนนี้ลิกนั้นเริ่มไม่ไว้ใจดักลาสแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ในตอนหน้านะครับผมตอนนี้นั้นอาจจะสั้นไปหน่อยเพราะเนื้อหานั้นมันมีไม่เยอะมากมันเป็นแบบบทพูดไร้สาระซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นผมก็จะอ่านไม่หมดนะครับผมอ่านแค่จุดสำคัญสำคัญเท่านั้นและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอีกก็บอกกันมาได้เลยวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน